สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะรายวิชาวิทยาศาสตร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลย นะคะ นะครูมีสมุดเล่มเล็กให้ดูก่อนครูมีสมุดเล่มเล็กให้ดูก่อนแบ่งกันดูครูทำมาให้2ชุดให้อ่านก่อนสักเล็กน้อยเดี๋ยวครูจะมีกระดาษ แจกคนละ1แผ่นพร้อมปากกานะคะให้เขียนก่อนให้อ่านก่อน ปูนเอาเล่มเล็กเล่มใหญ่ ปูนเอาเล่มเล็ก เล่มใหญ่สลับกันดูเสร็จก่อนมันอ่านเร็วแป๊บเดียวอ่านเสร็จก่อนแล้วส่งต่อไปเลย อ่านก่อนเสร็จก่อนแล้วก็ส่งต่อไปเลยเอ้าครูเอานี้มาหรือเปล่า คุณจะมี กระดาษให้คนละ1แผ่นแบบนี้แล้วให้ทุกคนพับครึ่งแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนพับครึ่งแบบนี้ พับครึ่งแบบนี้มันจะเป็นสองครึ่งสองฝั่งถูกต้องไหม ฝั่ง ขวาและฝั่งซ้าย ตรงหัวให้เขียนคำว่าสารแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายก็จะให้เขียนคำว่าผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีปากกาให้คนละ1ด้าม คุณแจก กระดาษคนละ1แผ่นอ่านเสร็จแล้วส่งต่อไปได้เลยค่ะ นะคะเราจะมา พาเทสก่อนเล็กน้อยถึงปานกลาง คนละ1แผ่นแล้วก็แจกลงไปได้เลยค่ะ ครูจะขอถามว่า สารที่อยู่รอบตัวเราอ่ะสารพูดถึงสารนะ คำว่าสารถ้าคำว่าสารนึกถึงอะไรคะสุดารัตน์คำว่าสาร นึกถึงอะไรยกตัวอย่างให้ครูหน่อยคำหนึ่ง คำว่าสารนึกถึงคำว่าอะไร นึกถึงอะไร สารอะไร สารพิษ มีสารพิษพี่แมวสารอะไรคะนอกจากสารพิษแล้วมีสารอะไร สารเคมีสารเคมีนุ่ม นอกจากสารเคมีสารพิษแล้วมีสารอะไรอีก สารเสพติดโอ้ยมาคิดในใจเถอะเนาะสารเสพติด พี่ คำว่าสารเสพติดสารเคมีสารพิษแล้วมีสารอะไรอีกครับ สารอะไรนะ ไม่ได้ยินดังๆสารปนเปื้อน คุณ สารปนเปื้อนสารเคมี สารอะไรนะ สารระเหยโอ้ยมาเป็นแนวทางของสิ่งเสพติดพรบหมดเลยพวกนี้สารระเหย ระเหย แต่ในที่นี้ครูจะมุ่งไปถึงสารที่มีประโยชน์แล้วก็สารที่ไม่มีประโยชน์ ฝั่งซ้ายมือพับครึ่งหรือยังพับครึ่งก่อนพับครึ่งก่อนค่ะพับครึ่งก่อนพับครึ่งก่อนพับกระดาษครึ่งหนึ่ง พับกระดาษครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งฝั่งซ้ายมือตรงหัวเขียนคำว่าสาร เขียนคำว่าสารไม่ใช่ศาลอาญาไม่ใช่ศาลตุลาการคำว่าสาร สมุดเล่มเล็กถึงไหนแล้วพีพีคำว่าสารหมายถึงอะไรที่ครูแจกไปเมื่อกี้ อ่านแล้วเป็นยังไง พี่แมวคำว่าสารเปิดคำว่าสารซิหมายถึงอะไรคะ
สิ่งที่มีตัวตนหรือมีมวลหรือมีน้ำหนัก
สิ่งที่มีตัวตนมีมวลหรือมีน้ำหนักแสดงว่าคำว่ามีน้ำหนักมองเห็นชัดไหม ชัดถ้าคำว่ามวลมองเห็นชัดไหม อาจจะไม่ชัดมีตัวตนชัดไหม ชัด นั่นแหละนั่นก็คือคำว่าสารความหมายของคำว่าสารสุดารัตน์เปิดคำหน้าคำว่าผลิตภัณฑ์ มันจะมีความหมายคำว่าผลิตภัณฑ์ อ้าวฝั่งขวามือเขียนบนหัวว่าผลิตภัณฑ์เขียนลงไปในกระดาษได้เลยครับคุณเขียนลงไปในกระดาษได้เลยครับพับครึ่งแล้วก็เขียนลงไปในกระดาษผลิตภัณฑ์ ทีนี้อยากรู้ว่าสารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างซิเอาที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นรอบตัวในตัวเราหรือว่าใน อันนี้รอบๆตัวเรา ที่มีประโยชน์นะอย่างเช่นถ้าสารพิษมีประโยชน์ไหม ไม่เคมีมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ใช่ไหม สารเสพติดมีประโยชน์ไหม ไม่สารระเหยล่ะ มีประโยชน์และก็ไม่มีประโยชน์สารปนเปื้อนมีประโยชน์ไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นมีอีกสารหนึ่งก็คือสารเจืออะไร สารเจือปนใช้กับ มาว่าสารอาหารที่อยู่ในร่างกายเรามีสารอาหารประเภทอะไรบ้างเรากินอะไรคะ ข้าวเนื้อนมไข่ไขมันวิตามินคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่เขียนลงไป เขียนสารอาหารก่อนเขียนลงไปเรารู้จักคำว่าสารอาหารมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขียนไม่ออกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันเป็นเกลือแร่เขียนได้เลยว่าเนื้อหมู เนื้อไก่ น้ำเกลือ อะไรอีกผัก เขียนลงไปได้เลยยกตัวอย่างเช่นสารอาหาร เช่นผัก ปลาไก่หมูเนื้อเนื้อวัว นะคะ เราไม่นับเนื้อกระปอมเนื้อไข่มดแดงอันนั้นเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นสารอาหารชั้นสูง กรอบๆต่อไป คำว่าสารและผลิตภัณฑ์ใน ชีวิต แสดงว่ามันต้องอยู่ตรงไหน อยู่รอบๆตัวเราถูกต้องไหมเราได้คำว่าสารแล้วนะเราได้คำว่าสารอาหารแล้วเรารู้จักคำว่าถ้าสารปนเปื้อนดีไหม ไม่ดีสารปนเปื้อนมากับอะไร มันจะอยู่ในผลิตภัณฑ์นะคะ พวกอาหารต่างๆอย่างเช่นบอแลก หรือว่าสารฟอกขาวที่อยู่ในผ้าคีริ้วเป็นต้น ถ้า เป็นผลิตภัณฑ์ล่ะรอบๆตัวเราเลยผลิตภัณฑ์สารอาหารที่มันกินเข้าไปได้ที่มันเป็นเคมีแปรรูปคืออะไร ที่เป็นเคมีแปรรูปอย่างยกตัวอย่างเช่นผงอะไรคะ ผงนัว ผงนัว มีอะไรอีก ซอส ซอสต่างๆซอสปรุงรสซอสมะเขือเทศ ที่มันไม่ต้องผ่านกรรมวิธีอันนี้กินได้ไหม กินได้ปกติตายไหมไม่ตายกินแล้วปกติทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นก็คือสารพวกประมาณว่าสารเคมีแต่ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าต่อไปผลิตภัณฑ์ที่อยู่รอบๆตัวเราที่มีเป็นสารเคมีแต่ไม่ก่ออันตรายยกตัวอย่างเช่นคืออะไรบ้าง ที่เราใช้ได้แชมพู ถูกต้องค่ะ แชมพูมีอะไรอีกคะปุ้น แชมพู สบู่ โอเคสบู่มาสุดารัตน์พีพีมา อะไร ผง ผงซักฟอก มีอะไรอีกคะสุดารัตน์มาตอบ
ครีมนวด
ครีมต่างๆครีมประทินโฉมครีมต่างๆนี่แหละค่ะครีมที่เราใช้อันนี้สามารถใช้ได้ ไม่ก่ออันตรายต่อร่างกายแล้วถ้ามันก่ออันตราย เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ก่ออันตรายยกตัวอย่างเช่น ที่เป็นพิษนะ ยกตัวอย่างเช่น
โซดาไฟ
โซดาไฟเก่งมาก คุณหมอเก่งมากโซดาไฟมีอะไรอีก แต่เราต้องใช้อ่ะ น้ำยาอะไร
น้ำยาล้าง
น้ำยาล้างห้องน้ำ เราต้องใช้ไหม ใช้ มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ
ฉีดพ่นฆ่า
ฉีดพ่นยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าเนาะ มองเห็นไหม ฝั่งซ้ายมองเห็นหรือยังผลิตภัณฑ์ต้องแยกเป็น2ประเภทที่สามารถใช้ได้ กับร่างกายและเป็น พิษแต่ต้องใช้เขียนลงไปค่ะทีนี้สรุปเลยค่ะสรุปปุ๊บรวมเลย มีแค่2อย่างครูยกเนื้อหาแค่สารกับผลิตภัณฑ์เขียน2ฝั่งฝั่งขวาคือ ฝั่งซ้ายคือสารฝั่งขวาคือผลิตภัณฑ์ เราจะแยกออกมาเขียนออกมาให้หมดเลยค่ะตามความเข้าใจมาเราครูจะ ฝั่งขวา ได้ครับได้เลย ถ้าเขียนเป็นหัวข้อไม่เป็นเขียนเป็น mind mapping ได้ไหม เขียนเป็น mind mapping ได้ไหม mind mapping ได้ไหมแบบนี้ไง mind mapping แบบแขนงความคิดแบบนี้ไม่ต้องเขียนเรียงเป็นข้อ เขียนแบบนี้ออกมาอันนี้ก็คือ mind mapping ได้เลยมั่วใช่ไหม มันก็เป็นแขนงความคิด mind mapping บางคนอาจจะเขียนว่าสวยกว่าครูไงบางคนมีศิลปะในอาจจะเขียนเป็นรูปต้นไม้ แล้วก็ในต้นไม้ก็จะมีแบบแยกออกไปเป็นประเภทต่างๆนะคะ มุ่งเน้นว่าสารมันจะเป็นพวกสารเสพติดสารระเหยสารที่มันเป็นเกี่ยวกับเสพติดอย่างเดียวสารมันอยู่รอบตัวเรานะคะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าสารที่มันมีประโยชน์คืออะไรผลิตภัณฑ์ที่มันมีประโยชน์มีโทษแล้วก็ ควรใช้แต่น้อยแต่ต้องจำเป็นต้องใช้มีอะไรบ้างเขียนออกมาค่ะปิดเทอมเราอาจจะไม่ค่อยได้เขียนเท่าไหร่ ก็จะเกร็งๆหน่อย เขียนได้เลย mind mapping ได้เลยตามรูปแบบครูก็ได้นะ แค่เราเข้าใจมากขึ้น ครูก็จะโอเค ให้เวลา3 นาที นะคะในการทำ โอเค ลองดูนะคะเป็นใบงานความรู้นะคะ ใช่ คิดถึงกันละสิ ชีวิต ของเรานะคะให้เรียบร้อยครูจะมีคู่มือแบบนี้ให้เป็นเรื่องๆไม่ต้องเอาเป็นเล่มแบบว่าให้มันเป็น ไปอ่านเยอะๆเดี๋ยวครูจะทำเป็นคู่มือแบบนี้ให้อยากรู้เรื่องไหนก็หยิบไปอ่านได้ทำความเข้าใจได้ง่ายๆทำเรื่อยๆจะแตกต่างกันไปเป็นแต่ละรายวิชาส่วนเทอมหน้า ครูหวังว่านักศึกษาก็จะมีผลการเรียนที่ดีขึ้น คนที่ดีอยู่แล้ว ปกติอยู่แล้วก็ขอให้รักษาคุณภาพของตัวเองให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ เทอมหน้าเปิดเทอมมาอาจจะมีค่ายมีกิจกรรมต่างๆ เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย เพราะว่า ต้นเทอมส่วนมากจะเป็นกิจกรรม นะคะ เน้นกิจกรรมก่อน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ไหว้ครูส่วนหนึ่ง กิจกรรมการเข้าค่ายต่างๆนะคะเทอมนี้เทอมที่แล้วเราไปที่ภูผาม่านเทอมนี้ก็จะพยายามที่จะพาออกนอกสถานที่เพื่อเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้น ก็พยายามเคลียร์ตัวเองเพราะว่าการร่วมกิจกรรมต่างๆมีชั่วโมงกพช ถ้าใครจะจบต่างๆหรืออะไรยังไงเนี่ย ไม่ต้องเสียเงินพูดง่ายๆเนาะ ถ้าจะจบแล้วยัง กิจกรรมไม่ครบกพชไม่ครบ200ชั่วโมงก็ยากเรื่องเงินเหมือนเดิมไม่พ้นเราเรียนฟรีทุกอย่างฟรีหมดแหละแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เราว่าเราจะเก็บเกี่ยวได้มากแค่ไหนวันนี้ก็พบกันแค่นี้ค่ะสามารถทำความเข้าใจแล้วก็หยิบไปอ่านได้นะใครอยากเอาไปอ่านที่บ้านแล้วก็มาคืนได้โอเควันนี้พอแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปอันนี้เอาไปอ่านได้นะ ผลการเขียนใบงานของนักศึกษานะคะ เรื่องสาร เขาจะเขียนออกมาแยกเป็น คาร์โบไฮเดรตผลไม้ต่างๆเป็นสารอาหาร ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้นะคะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย นักศึกษาก็จะตอบมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้แยกออกมาเป็นหมวดหมู่ค่ะที่ใช้ได้แต่เป็นพิษ ค่ะโซดาไฟน้ำยาล้างห้องน้ำยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงต่างๆอันนี้ก็อีกประเภทหนึ่งอีกคนหนึ่ง ได้เลย